สองตัวเลยครับ ขอสองตัวเลยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ นี่ขนาด ครบรอบ 20 ปีแล้วนะครับ ตอนปีแรกๆผมต้องพกไมค์มาเองอ่ะ นี่มันไม่ได้เป็นมหาลัยนะนี่มันเป็นจังหวัดเลยนะครับ ผมไปมาทั้งประเทศนะครับเพิ่งได้ยินนะมี 12,000 ไร่ แล้วเหลือ 9,000 บริจาคให้ชาวบ้านชุมชนไปอยู่ นะครัวเรือนละ 5 ไร่ ที่บ้านผมมี 176 ตารางวาเองครับ ขอเป็นคน จังหวัดนี้ได้ไหมครับขอแบ่งตั้ง 5 ไร่นะ เมื่อกี้นะนั่งอยู่ข้างล่างตกใจมาก ไอ้ห่าแม่งลูกน้องกู เอาอะไรมาเปิดกูไม่เกี่ยวนะ นี่ยังดีนะเนี่ยแวบมาตกใจนะเมื่อกี้นะอธิการบอกเออเนอะไม่เป็นไรหรอกอย่างดีนะที่นี่ภาคใต้ อ่ะปิดถ้าไปภาคเหนือนะกูไม่ได้ลงจากเวทีแน่เลย ปิดไม่เกี่ยวกับผมฮะเข้ามาเองแล้วก็ไม่ได้ปรึกษานะครับบังเอิญโชคดีมากนี่คือภาคใต้อะฮะ พวกเราเห็นด้วยไหมใช่ฮะภาคใต้ฮะ เอาละกันถ้าอยู่อุดรหรือเชียงใหม่นะครับไม่ได้ขึ้นเวทีนะไม่ได้ลงเวทีนะขึ้นเวทีเขายังไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ กองขอพูดถึงน้ำท่วมนะครับพวกเราก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับก็ปีแล้วเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับตอนน้ำท่วมปกติในเมืองไทยมันก็ ท่วมอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นของคู่ กับประชาชนเราก็ คุ้นเคยกับน้ำท่วมแล้วเราก็อยู่อย่างนี้มาตลอดแต่ปีแล้วเป็นปีแรกเลยที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงกำลังปรับตัวอยู่แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น ทั้งหมดก็เป็นฝีมือพวกเรารวมทั้งผมด้วย นะครับก็เป็นปีแรกที่น้ำท่วมอุตสาหกรรม มันมาจากทางเหนือก่อนนะมาทางนครสวรรค์อุทัยไล่มาพิษณุโลกแล้วก็ไป อ่างทองลพบุรีแล้วก็มาถึงอยุธยา อุตสาหกรรมแรกโซนอุตสาหกรรมแรกที่ท่วมเนี่ยเป็นอุตสาหกรรม น่าจะเป็นสหรัตนนครนะครับตอนนั้นรัฐบาลก็คำว่าสอพคำว่าเอาอยู่นี่ก็มาจาก เนี่ยสอพในนะบอกว่าเอาอยู่สบายใจได้นะครับว่ายังไงรัฐบาลก็เอาอยู่นะครับทำ กำแพงกันดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สบายใจได้ครับจบด้วย จมน้ำครับ หลังจากนั้นมันก็มีไปที่ไฮเทค ก็รัฐบาลก็บอกว่าหายห่วงเที่ยวนี้นะคือทำคานดินรอบอุตสาหกรรมนะครับ17 กิโลทำสูง5 เมตรนะ สบายใจครับไม่ต้องห่วงฮะรับประกันนะครับว่าไม่พังแน่นะครับจบด้วย แตกครับ ก็ไปที่ โรจนะ เนี่ยทำคานดิน2ชั้นครับ มีแผน2ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะเวลาเราทำอะไรปุ๊บเราต้องเผื่อเลี้ยวเผื่อขาดนะมันต้องมีแผนหนึ่งนะแผน2ก็เคยแผนหนึ่งมาก็ถ้าไม่มีไม้ลอยก็จะมีไม้สาย แล้วก็เอามาพร้อมกัน2อันเลย ก็มีแผน2นะครับก็มี2ชั้น จบด้วย ท่วม นะครับ อันนี้ไฮเทคแล้วก็ โรจนะก็เหมือนกัน จริงๆแล้วไปที่ มีจังหวัดหนึ่งเคยจังหวัดสุดท้ายเคยปทุมธานี ครับ นวนครอุตสาหกรรมเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยผู้ว่าปทุมธานีออกมาการันตีครับเอาตำแหน่งมาเดิมพัน ว่าต้องเอาให้อยู่ไม่อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมเกือบสุดท้ายนะถ้าตรงนี้ท่วมก็แปลว่าแย่แน่เลย นะครับ เอาหัวมาประกันเอาตำแหน่งมาประกัน จบด้วย ผู้ว่าเด้ง นะแล้วก็ท่วม ตอนนั้นผู้ว่ากทมเนี่ย ก็พยายามบอกเลยว่าโอ้ยกรุงเทพ น้ำไม่ท่วม เอาหัวมาประกัน ตอนนั้นนะพอดี ผมก็ยังตกใจไปว่าท่านผู้ว่ามีอยู่กี่หัว คือเขียนด้วยน้ำมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยมันจะเอาหัวมาอะไรประกันนะครับก็เกือบจะแย่ เอาละพูดถึงน้ำท่วมแล้วผมก็จะบอกแล้วว่าผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะเล็กๆเหมือนบริษัทอื่นๆเหมือนอาสาสมัครทั่วไปก็ช่วงที่น้ำท่วมเรายังไม่น้ำท่วมเราก็ช่วยงานช่วยน้ำท่วมอยู่ ในโลกของความเป็นจริงในชีวิตของเราเนี่ย น่าสนใจอันหนึ่งเคยอยากฝากบอกน้องๆทุกคนเลยว่าวันนี้เราเป็นนักศึกษา พรุ่งนี้เราจบแล้วเราก็กลายเป็นคนทำงานอาจจะทำธุรกิจวันนี้เราเป็นเยาวชนอยู่พรุ่งนี้เราโตขึ้นแล้ว วันนี้เราเป็นคนธรรมดาพรุ่งนี้เราแต่งงานเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นสามีภรรยาเราเป็นครอบครัวแล้ว เคยสถานการณ์เปลี่ยนฐานะเราเปลี่ยนได้เร็วมากบางทีข้ามวันข้ามคืนก็เปลี่ยนแล้ว นะครับไม่เชื่อครับคุณออกไปคุณฆ่าใครพรุ่งนี้คุณก็ติดคุกแล้ว ใช่ไหมฮะ วันนี้เราเป็นคนดีนะเราไปติดยาเสพติดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพรุ่งนี้เราก็เป็นคนชั่วไปละ วันนี้เราเป็นคนรวยใช่ไหมเป็นคนมีสตางค์เนี่ยถ้าเรา ไปเล่นการพนันติดการพนันติดผู้หญิงติดอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลายเป็นคนลำบากแล้ว คือไม่จำเป็นว่าคุณจะเป็นอะไรแต่พรุ่งนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนอะไรก็ได้ อาจจะเป็นดีไม่ดีดีไม่ดีแล้วไม่ดีก็กลายเป็นดีเหมือนกัน ผมก็เป็นคนช่วยน้ำท่วมนะครับหลังจากผมรับโทรศัพท์แล้ว <coughs> ผมก็กลายเป็นผู้ประสบภัยทันที นะครับเพราะตอนนั้นผมกำลังช่วยน้ำท่วมอยู่ที่ อารีนาเทนทองหล่อ ที่นี่มันคงไม่มีใครรู้จักนะรู้จักไหมฮะใครรู้จักยกมือขึ้นอารีนาเทนทองหล่อ รู้จักด้วย คุณไปเที่ยวถึงกรุงเทพเลยเหรอครับ ไปทำอะไรครับ ตกลงที่นี่ไม่มีไมค์ลอยมันเดินได้แค่นี้นะครับ ถ้าจะไปก็ขอไมค์อีกอันนึงวางตรงนี้ใช่ไหมเวลาผมไปผมต้องวางไง มันไปได้แค่นี้ครับ เอาไมค์อันนั้นมาไว้ตรงนี้แล้วผม นี่20 ปีมันได้แค่นี้ ฮัลโหล วางไว้ก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาก็มาตอนนี้ คุณไปทำอะไรทองหล่อครับ เคยอยู่ที่นั่นเหรอรู้จักฟังกี้ไหม แกล้งอายเลยครับไปเที่ยวผับมา ตอนที่นั่นมันมีเยอะมีผับมีร้านช็อกโกแลตมิลมีราเมงแชมเปี้ยนคือผมก็แพ็คของอยู่ที่ทองหล่อแล้วก็ได้รับโทรศัพท์ว่า น้ำมาถึงอุตสาหกรรมโรจนะ3แล้วประมาณสัก70 เซน อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าวันรุ่งขึ้นผมกำลังจะไป ลพบุรีพอดีแพ็คของเนี่ยนี่แพ็คครั้งที่2ครั้งหนึ่งแพ็คเรา แพ็คกันประมาณสัก 2-3 หมื่นถุง ก็บอกว่าอย่างนั้นพรุ่งนี้อย่าไปเลย คุณเข้าไปที่โรงงานเพราะโรงงานมันก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วล่ะก็คิดว่าน้ำคงใกล้มาเราก็เราตอนแรกเราก็เชื่อรัฐบาลว่าเอาอยู่เราก็เชื่อเราไม่ได้มีแผน หนีเลยเรามีแต่แผนสู้อย่างเดียว คือเราบอกว่าเอาเงิน100,000 บาทเนี่ย เบิกเงิน100,000 บาท ไปซื้อของเพราะว่าเวลาน้ำท่วมอ่ะ มนุษย์คนไทยมันเป็นนิสัยอย่างนี้ไปทั้งประเทศแล้วก็มีพฤติกรรมอยู่อย่างหนึ่งหลังจากมีน้ำท่วมปุ๊บเขาก็ต้องไปซื้อ อะไรครับพอน้ำท่วมปุ๊บต้องไปซื้อ มาม่าและปลากระป๋อง ผมก็รู้สึกว่าตอนแพ็คของเราก็แพ็คมาม่าปลากระป๋องข้าวสารไฟฉายนะแล้วก็อะไรก็ว่าไป แล้วเราก็ส่งไปที่โรงงานมั่งแล้วให้ลูกน้องกินมั่งส่งไปช่วยคนอื่นมั่ง ก็จะรู้สึกว่าพรุ่งนี้ผมจะไปโรงงานเนี่ย ผมคิดถึงพนักงานว่าเขาคงกินมาม่ากับปลากระป๋องเบื่อมาแล้วนะเอาเงิน100,000 บาทเพราะว่าพนักงานในรถมีประมาณ50 คนที่กำลังช่วยเหลือน้ำท่วมอยู่ ก็ ไปที่ฟู้ดแลนด์ซื้อของ ก็อยากซื้อของดีๆไปให้พนักงานกินแล้วก็คิดว่าเขาคงเบื่อมาม่าและปลากระป๋องแล้ว ก็เข้าไปที่ฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ซื้อของไปหลายหมื่นบาทพอสมควรนะครับ สรุปแล้วผมก็ซื้อมาม่าและปลากระป๋องอยู่ดี คือเดินไปเดินมาเนี่ยมันคิดไปคิดมานะมันก็มีเหตุผลนะทำไมเขาถึงจะซื้อมาม่าและปลากระป๋อง คือผมรู้จะซื้ออะไรฮะซื้อนี้ก็เดี๋ยวไม่มีน้ำกินไม่ใช่ซื้อนี้ก็ไม่มีไฟ ก็คือมาม่าแหละ เคยมาม่าเป็นสิ่งเดียวที่คนไทยกินได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะมีไฟไม่มีไฟเคยเจ้าของมาม่าเคยคนที่นวัตกรรมนี้มันมาจากญี่ปุ่นเจ้าของญี่ปุ่นเห็นเรากินมาม่าแล้วก็งง คือเราไม่ต้องมีน้ำนะครับ เราว่าบีบกรอบๆเสร็จแล้วเราก็เทไส้ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปรุงกินเลย มันเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถ นะเอาตัวรอดได้งั้นก็เดินไปเดินมาก็ซื้อมาม่าและปลากระป๋องเพราะปลากระป๋องกินได้ฮะผมต้องมีไฟนะครับเปิดออกมาก็มีปลาอยู่ในกระป๋องก็เรียกปลากระป๋องแล้วก็กินเลย นะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ซื้อมาม่าแบบญี่ปุ่นมั่งเกาหลีมั่งปลากระป๋องก็ซื้อของต่างประเทศเพราะในฟู้ดแลนด์มันจะมีของดีๆ